สวัสดีจ้าพี่น้องคลิปนี้ เข้าสวนหักข้าวโพดอีกแล้ว หักพอได้ไปต้มเนื้อเนาะจ้ะ เดี๋ยวมันสิแก่โพด นี่ หักข้าวต้มเอ้ยหักเนาะ ข้าวโพดไปต้มให้น้องแซ่บ หนาวมาแล้ว ดอกรักเล่กะ เป็นบ้าเป็นบอแล้วพี่น้อง งอกขึ้นมาอีกแล้วแหมมันร้อน นี่ มีหอนหูหนู อากาศบ่ดี อันนี้ยังอ่อนอยู่นะจ๊ะ เป็นบ้าเป็นบอข้าวโพด โอ้อันดอกรักเล่ก็หลงทาง หลงฤดู อันนี้หน่อยถ้าสมมุติว่า หนาวมากบ่แก่ก็สิเอาไป ผัดไปแกงเนาะ เก็บเฉพาะซุ่มที่ว่ามันแก่ๆไปก่อน แซ่บเด้อพี่น้องข้าวโพดนี่ แต่ว่าจะปลูกข้าวโพดหวานอยู่ดอกปีหน้า น้อยๆนี่ก็สิเอา หักทุกต้นได้บัดนี้ น้อยๆแต่เต็มเลยพี่น้อง โบ้สตรอเบอรี่ หน่วยนี่สิบ่เน่าก่อนซะบ่ฮะ เฝ้าเน่าเด้อให้แดงก่อน นี่ก็อีก ฝักหนึ่งเอา ข้าวโพดยังขึ้นมาเป็นแฝดจังซี่ เป็นข้าวโพดแฝด นี่ก็ยังอ่อนๆอยู่ เอาไว้ก่อนเนาะพี่น้อง ยังบ่ทันได้แก่ ผักชีตรงนี้ก็เริ่มขึ้นแล้ว เห็นรากขาวๆแล้วพี่น้อง นี่คือข้าวโพดที่ได้มื้อนี้เนาะจ้ะพี่น้อง นี่แหละ จะได้ไปต้มให้น้องแสบ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะจ๊ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำเด้อค่ะเด้อ สวัสดีจ้า